ต่อกันเลยครับกับ Backpack Battle นะครับ เดี๋ยวพาไปลง rank โอ้ อะไรวะเนี่ย ดาบดาบเอ้ย ดาบดาบโอเคนะเผื่อเราได้ crossbow เอ้ย crossbow อะไรวะไม่ใช่ เผื่อเราได้ crossblade อันนี้โอเคนะ โอ้ยเอา โอ้ไม่ได้ช่องว่ะเสียดาย เฮ้ย น่าสนใจ ถุงมือเก็บอยู่แล้ว ถุงมือเก็บ แต่เราต้องได้ Whetstone ถุงมือ2อัน Whetstone ต้องได้ ธนูอีกอันนึง อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน เล่นไปก่อน อันนี้เรามีสิทธิ์ชนะอยู่เพราะว่า เดี๋ยวดูเขาก่อนอ่ะ เราจะเอ้ยแต่เขามีฮิวอ่ะ ไม่แน่ว่ะ เพราะผมมีเกาะ15แล้วก็เพิ่ม empower ได้นะครับ แสดงว่า damage ผมแรงกว่า เขาจะได้เรื่องฮิวอะเด โอเคใช้ไปแล้วนะรองเท้า อย่าฮิวนะลูก พอก่อนลูก โอ้ยมันฮิวขึ้นมา8ชนะครับ ชนะไปฉิวเฉียด โอเค ผมจะได้เล่นไหมเนี่ย ต้องเอาอันนี้แล้วอะ งั้นเราขายหมูทิ้ง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เร่งความเร็วแล้วก็นี้ อ่ะพอได้อยู่แหละ เราก็จะได้เราได้ตัวไอตัว Falcon Blade มาโคตรเร็วเลยนะครับ แต่ไม่แน่นะอาจจะได้แค่ Falcon Blade ก็ได้ แต่จริงๆได้ Falcon Blade ผมก็ว่าโอเคแล้วแหละ ไม่จำเป็นต้องเป็น Crossblade เพราะถ้าเกิด Whetstone ต้องมีอีก3อันเลยเว้ย มันจะลำบาก ลำบากไปหน่อย ยกเว้น skill จะขึ้นมาเป็น skill ที่ให้ตัว Whetstone นะครับแพ้ว่ะ แพ้ปะ แพ้ ได้จริงๆว่ะ ได้จริงๆเว้ย ได้ก็ต้องเล่นอ่ะ มาขนาดนี้แล้ว ต้องเล่นแล้ว ก็ต้องเล่น ช่องมา ก็เล่นไปปกติ แต่เดี๋ยวต้องดูว่า Crossblade จะเล่นยังไงนะ ต้องได้ Whetstone อีก2อันนะครับ แต่เราได้ Falcon Blade มาก่อนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เดี๋ยวหาอะไรมาเล่นกับ Crossblade ให้มันแบกๆไปก่อน เพราะ Whetstone 2อันไม่ได้หาง่ายครับ ชนะได้ก็ดีเลยครับตอนนี้ มีสิทธิ์ชนะอยู่นะ Empower เราเยอะกว่า เฮ้ย ได้ Whetstone อีกแล้วว่ะ What อันนี้มันเรื่องเหลือจะเชื่อนะครับ ที่เกิดขึ้น ที่มันให้เราดีๆนะ เราต้องเล่นอะไรรอบๆนี้ให้มันได้เปรียบ สองอันไปเลย เกราะรองเท้าเกราะดีดีรองเท้าเกราะดีครับ เล่นไปก่อนนะตรงนี้เล่นไปก่อน ดีเร็วหน่อย โอเคโอเค ขาด Waystone อีกอันเดียวผมได้ Crossblade เลย เราลด stamina ไปแล้ว 25% ให้กับตัว Falcon Blade กับตัว Hero Sword นะครับ เราก็มีสิทธิ์ชนะอยู่นะ damage เราเข้มๆอยู่เหมือนกัน แถมเรามี heal ด้วย อีกทีเดียวชนะแล้ว โอเค มาอีกชิ้นหนึ่ง เฮ้ยตอนนี้ผมได้จริงๆว่ะทุกคน เป็นอะไรที่ใช่ครับ นานๆทีจะได้ เอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน Crossblade แต่อย่าลืมว่า Crossblade ต้องเล่นกับอะไรสักอย่างนะเพราะว่ามันจะต้อง เป็น damage ด้วย เฮ้ยแหมสนับสนุนดีจังวะ Crossblade อาจจะเป็นมังกรอะไรแบบนั้นแหละ เพราะเราใช้ stamina มากไม่ได้ โอเคชนะอยู่เฮ้ย Crossblade มาดีไว้ตอนนี้ปกติตอนผมได้ Crossblade ผมจะเหลือเลือดประมาณ1ทุกครั้ง <laughs> เฮ้ยแต่ครั้งนี้มาดีว่ะ เหลือจะเชื่อชีวิตเรามันดีๆขนาดนี้เลยเหรอ บ้านะ ท้ายคู่ก็ไม่ใช่เล่นเอ้ยไม่ใช่ไม่แย่ นี่ก็ได้ ถุงมีดข้างหนึ่งเพื่อ มีดก็ได้นะเอาจริงๆนะมีดก็ได้ รองเท้าเอามาอีกก็ได้ แค่นี้ก่อนแล้วเราต้องหาช่องไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเองอะ เราได้ Crossblade เล่น แต่อย่างว่าเราต้องมีอาวุธอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ผมบอกมังกรอะไรแบบเนี้ย Crossblade มันกิน stamina ประมาณสัก1ป่ะเฮ้ยชนะง่ายๆเลยเว้ยได้ Crossblade เว้ย ได้รองเท้าหินอีกแล้วเว้ย มันก็จะไปออกมาเป็นทรงเนี้ยครับ ที่เราควรเล่นนะ อันนี้ item trigger เร็วขึ้น มันเท่าไหร่อ่ะ 1.4 เอ้ยไม่ใช่1เองนะ stamina cost เหลือ1ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก แต่ตรงชี้เป็น weapon บวก10 damage งั้นเราก็จะเล่นถุง เท้าหินต่อไปใช่ไหมกูเล่นแต่หินเลยเหรอวะเนี่ยบ้าบอแต่มันขึ้นมาขนาดนี้แล้วผมจะไม่เล่นก็บ้าแล้วครับ เนี่ยมังกรเดี๋ยวเล่นตาหน้านะ เพิ่มพลังให้ Crossblade แบบสุดๆ อันนี้ชิ้นเดียวไม่เป็นไรชิ้นเดียวอยู่แล้ว น่าจะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเล่นมังกรแล้วก็เล่นมังกรปะ อันนี้ก็ดีนะ เปลี่ยนใจละเล่นตัวนี้เก่งกว่า เล่น Magic Staff แล้วก็ damage ไป แต่ผมไม่แน่ใจเรื่อง Magic Staff มันจะกิน stamina 0.7 กับ 1 ใช่ป่ะ อันนี้ตีช้ามากเลย dagger ผมอะ แต่ดีที่เรามีรองเท้าหินเบิ่มๆครับ หลายคู่ โอเค เราได้ฟันมันอยู่นะ Crossblades มาเว้ยตอนนี้ ผมสามารถเล่น life ตัวนี้ได้ แล้วเราก็จะไปเล่นตัวไอตัว Magic Staff กัน ตามนั้นแหละ ตามนั้นแหละ อย่าให้เสีย ต้องหาวิธีวางด้วยนะ โอ้เราก็จะได้เป็นพิษเหรอ Staff พิษเหรอ เอาจริงๆไม่เลวนะ Staff พิษมันก็โอเคเล่นได้ครับ Staff ด้วย ก็ Spectator ตัวนี้ต้องเล่นอยู่แล้ว แล้วก็ลงได้อีกใบหนึ่งโอเค ตาหน้าเดี๋ยวเราก็ทำเป็นตัว Serpent Staff กันครับ ทีนี้น้ำเนี่ยเราจะหาได้จาก Yggdrasil Leaf แต่เราต้องจัดให้ดีๆ ต้องได้ช่องมากกว่านี้ด้วยนะ damage ผมบูมผม14 16เลยนะ แล้วเราก็มีกล้วยที่จะเร็วขึ้น 60% เลยนะ เราก็จะได้เรื่อง stamina กลับมา stamina ไม่มีปัญหาเลยนี่หว่า ทีนี้ต้องหาน้ำ สิ่งนี้เก่งเหรอครับ Artifact Stone เฮ้ยเราปาได้ด้วยนี่หว่า น่าเล่นว่ะ มันก็จะเป็นทรงนี้ครับ นี่ เราก็จะปาตรงนี้ ต้องเล่นแล้วแหละ ขึ้นมาขนาดนี้เนาะ6 7แต่ไม่มีช่องอีกแล้วกู แต่เราปาหินตรงนี้ได้เนี่ย ไม่มีช่องเลยอะ มัวแต่เล่นอะไรก็ไม่รู้อะ เออพอเล่นได้อยู่แหละ ลด stamina ตอนนี้หรอ ต้องตาหน้าว่ะ ตัวนี้ก็ต้องจัดใหม่ให้ได้ โอเค เดี๋ยวเราจะหยิบของที่เป็น nature กันมานะครับ nature ใช่ใช่ต้องหยิบของที่เป็น nature เขาเป็นลบ buff ซึ่งเราต้องการใช้น้ำอยู่นะ เฮ้ย damage เราสูงอยู่นะ damage เราสูงอยู่นะ แต่เราไม่มีเกราะเลย เฮ้ยเรามีเกราะนี่หว่า ผมลืมไปจากรองเท้า ได้กัน damage ด้วยครับ แหลมอยู่แหลมอยู่ มาดูวะ คึกกำลังคึก นี่เลยไม่ได้ มอแตด ผมต้องการเกี่ยวกับ item nature มาก ๆ ครับ ซึ่งกระต่ายโอเคนะ ผมว่าเราไปเล่นให้กระต่ายดีกว่าวะ ต่ายอยู่มันเนี้ยเนี่ย10 11 12กระต่ายก็จะเร็วครับ เร็วเร็วเร็วแล้วก็เพิ่มอะไรให้เรา กล้วยเล่นไม่ต้องเล่นแล้วผมว่ากล้วยมันช่างมันก่อน แต่น้ำเราน้อยมากเลยว่ะ เดี๋ยวต้องหามาเล่นนะ เดี๋ยวต้องหามาเล่นตาหน้า ผมวางไอ้ตัวเนี้ย ไว้ตรงนี้ได้นี่หว่าโอเคเดี๋ยวเราวางนะครับ เราจะมีเกาะขึ้นมาตั้ง100เลยนะ โอเค ดีอยู่ดีอยู่ชนะได้ครับเฮ้ย มันเป็นฟื้นไม่เป็นไรเราตามทันอยู่ โอเค เป็น Serpent Staff ที่ไม่ติดอะไรเลย เราต้องเล่นอิกดาซิลตรงนี้โดนอยู่ตรงนี้โดนอยู่ เป็น4แล้วเดี๋ยวเราเพิ่มน้ำด้วยตัวเองครับด้วย Funfair โอเค damage ก็20 22กับ93แล้วก็ตัว wolf นี่ก็ไอตัวกระต่ายก็จะเร็วอยู่ 2.86 เขาเป็นดูดเลือดเพิ่ม empower ว่ะน่ากลัวมากเลยอ่ะ แต่เราก็มีโล่เยอะอยู่นะ เสร็จเราแน่ครับแบบนี้ เรามีไอตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนไอ Artifact Stone อ่ะ มันจะเพิ่มตัว Fatigue Damage ถ้าเกิดเราถึง Fatigue เมื่อไหร่เขาก็จะโดน damage หนักกว่าเราเยอะ และแถมได้ cri ด้วยเนี่ยข้อดีเลยครับ ดาวที่ติด item คือ2ครั้งนี้นะ จะได้ Critical 8 นะครับ per Fatigue Level ก็คือดู Critical ผมจะ12 กับ 48 ไปต่อดีอย่างเงี้ย Crossblades มาเว้ย โคตรสะใจ นานๆทีได้เล่นนะครับ Crossblades ขนาดปะล่ะ นี่น่าเล่นอยู่แต่ผมอยากได้ช่องอะตอนนี้ แหม ให้มาก็ให้ดีๆไม่เป็นอะไรวะ เล่นมาเถอะ น้ำยังน้อยไปนะ เล่นนี่เล่นอะไรได้วะ อ๋อมีดโอเคมีดเป็นพายแล้วก็ตัวนี้เป็น nature นะครับเราจะเล่น ให้ตัวนี้ได้ nature เรื่อยๆเรื่อยๆ ผมเพิ่มน้ำได้จาก Funfair ด้วยครับ เขาไม่มีโล่นะอย่างนี้เราก็เล่นเรื่อยๆอยู่ ยิ่งนานเรายิ่งได้ตัว critical มา เฮ้ยแต่เราโดนเกาะ เราโดนเรื่องพิษว่ะทำไม Serpent Staff ผมไม่ค่อยติดพิษเลยวะ แต่ก็ได้เรื่อง damage มาช่วยครับ Inflict ติด กลายเป็นผมไม่ติด debuff เขาเลยอะได้แต่ damage เสียใจอะ เสียใจแต่ไม่แคร์ ขอช่องอย่างเดียวตอนเนี้ย เฮียช่องน่ารักมาก เอ้ขอช่องได้ไหมอะ แม่งเอ้ยไม่ทันละ ได้แค่นี้วะ ตาหน้าละกันอีกแล้วเหรอเฮ้ยเนี่ยน้ำต้องเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำไว้ตรงนี้ละกันเพราะมันจะได้ หลายอย่างอยู่ เขามีเกาะตอนนี้แต่เดี๋ยวเราจะมีเกาะตอนที่เลือดลง 70% จะได้เกาะมาแทน101แบบนี้ครับ แล้วก็ได้ Empower มา4เลยนะ จากรองเท้า2ชิ้น เฮ้ยหยังโหด หยังโหด ไอเสื้อก็เล่นได้นะเสื้อมานา แต่ผมหยิบมานาก่อน ตรงนี้ขึ้นไปให้เล่น nature ข้างบน เสื้อเดี๋ยวคงเล่นนะครับใจเย็นๆเราก็จะปั๊มน้ำเยอะๆด้วย
Okay.
mana ของผม เรามีน้ำพร้อมแล้วเรามีน้ำพอเรามี empower ด้วยครับ เขาก็จะติด poison ด้วยคราวนี้เขาเริ่มติด poison แล้วเพราะเรามีน้ำพอ ชนะอยู่ เฮ้ยไล่พ่ายเว้ย แชมป์ไล่พ่าย อันนี้ผมเล่นอยู่แล้ว
Oh.
ทำไมของมันน่ารักตาเลยวะช่องอ่ะ เฮ้ยขอช่องที่มันไม่น่ารักได้ป่ะเออยาวๆแบบนี้แหละ แล้วผมจะเล่นยังไงวะ1 2 3สงสัยว่าจะต้องเอา อันนี้รวมได้เป็นกล้วย อยากได้ช่องอีกหนึ่ง อีช่องอุบาทมาก แต่ก็คงต้องเล่นอยู่แล้ว รองเท้านี่ไม่เอาเอาอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงผมดูก่อนได้เยอะกว่านี้ไหมอ่ะ ได้นี่หว่า เนี่ยเราก็ได้น้ำเพิ่มขึ้นแล้ว ประมาณนี้เลยครับ เอ๊ะผมกำลังคิดอยู่ว่าผมรองเท้ากลับไปปะไม่เอามอสแตทเจ๋งกว่าอยู่แล้ว เราได้เสื้อน้ำมาด้วยครับ ชนะไหมครับโอ้ยเขาเป็นเดียวูดว่ะอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่า double axe แรงแรงมาก แต่เราก็แรงนะเราแรงเรามีคีด้วยเว้ย เขาไม่มีคีแต่เรามีคี Empower ผมขึ้นมากกว่าเขานิดนึง กินผมปลาแรงอยู่นะ
No.
โอ้โหแพ้ก่อนนิดนึง เฮ้ยแชมป์ไร้พ่ายอดเลย แต่ก็โอเคแล้วนะครับ เป็นการเล่นที่โอเคเลยมีความพึงพอใจอย่างสูง ใส่ไปก่อน แวมไพร์ นี่อะไรขอดูหน่อย อู้ได้เกาะ เฮ้ยดี วางไงก่อน ได้ละ ก็จะเป็น3เกาะ3เกาะ stamina ดูเหมือนเราก็ไม่ได้อะไรนะครับผมเอาเป็นบัตรดีกว่า stamina มีพกไว้ขวดเดียวพอเรามีกล้วยไงไม่จำเป็นหรอก เขาเอามาตากก่อน เขาเอามาตากก่อน โอเค อู้บล็อกยังเยอะเลยว่า Empower เราเยอะแล้วแต่บล็อกผมโดน Moon Shield อีกแล้ว
Oh.
โอ้ย เหลืออีก2ตา บลัดก็ น้ำหมดตูดแล้วว่ะ ต้องชนะให้ได้ว่ะ
Okay.
หรือการที่ผมไปจิ้มกระต่ายมันอาจจะไม่ค่อยดีว่ะ 2.98 ไม่แน่ใจ Empower เขาขึ้นเยอะ แต่ Empower เราแซงแล้วนะครับ เป็น7ละ เรามีเกาะขึ้น Empower เรา8พอๆกันแหละ แต่ผมได้เรื่องคีคุณเราจะตายก่อนไหมอะ ไอ้เชี่ยเราตายก่อนอีกแล้วเหรอ อะไรวะ Survival ครั้งสุดท้ายแล้ว ผมไม่ทันแล้วว่านกอะ อย่างนี้ดีกว่า แล้วก็หมดแล้ว อะไรวะ <laughs> หมดตูด เล่นอะไรไม่ได้แล้ว หมด อ่ะ ไปสู้เลยดีกว่าครับ ลุย ดาบใหญ่ น่ากลัวว่ะ แต่มีแค่ดาบใหญ่กับเบสนัคเคิล เขาคีป่ะ เขาไม่เขาคี17ยิ่งนานเขายิ่งคีเยอะ172เหรอ เฮ้ย แต่ผมยังได้อยู่นะ โอ้โห เป็นดูดเลือดด้วยอ่ะ <laughs> เซ็ง โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เจอกัน EP หน้านะครับ ไปละครับ